สร้างตำนานเซิ้งข้ามโลก นักร้องชื่อดังพี สะเดิดตำนานร็อกอีสานของเมืองไทย ได้เดินทางไปร่วมงานเทศกาล I Love Thailand Festival Berden Belgium จัดขึ้นที่เมืองเบรเดนประเทศเบลเยียม ซึ่งในงานมีการแสดงสินค้าไทยอาหารไทยงานดนตรีไทย ศิลปวัฒนธรรมไทย จัดแสดงมากมาย สำหรับปีนี้เป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ที่คนเข้าชมคอนเสิร์ตล้นหลามมากกว่าทุกปีนับหมื่นคนทั้งคนไทย ที่เป็น เอฟ ซี ของพี สะเดิดในเบลเยียม และเดินทางมาจากหลายประเทศ ในยุโรปบางคนใช้เวลาเดินทางมาถึง แปด ชั่วโมงเพื่อมาร่วมงานโดยครั้งนี้เจ้าหน้าที่เมืองต้องปิดถนน ซึ่งเป็นสายหลักริมหาดเบรเดนสแตรนด์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเบลเยียมที่ใช้เป็นที่จัดงาน ในงานพี สะเดิดเป็นศิลปินหลักได้ทำการแสดงมากกว่า สอง ชั่วโมงโดยขนเพลงดังของตัวเอง และเพลงประจำงานประเพณีต่างๆ พร้อมทั้งโชว์ประกอบเช่นเชิงบั้งไฟโขนหุ่นกระบอกเชิดหนังฟันดาบสาวชนเผ่าชาวเหนือ งานประเพณีต่างๆ แบบอลังการบ่งบอกถึงความงดงามของแต่ละภาคของประเทศไทย มาแสดงในงานนี้ด้วย ทั้งเซิ้งทั้งเต้นทั้งกระโดดสุดสนุกสนานทำเอานักร้องหนุ่มเป็นตะคริวทั้งตัวอย่างแรงระหว่างโชว์เพราะพักผ่อนน้อย เนื่องจากการโหมงานที่ไทยก่อนเดินทางมาเบลเยียม แต่เจ้าตัวก็ไม่ถอยจนสะกดสายตาทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติ นับหมื่นคนที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตแบบละสายตาไม่ได้ เพราะตื่นตาตื่นใจและสนุกสุดมัน ครั้งนี้ทำเอาพี่น้องคนไทยหน้าเปื้อนยิ้มอย่างสุดภูมิใจบางคนถึงกับน้ำตาไหล ด้วยความปิติจนทำให้แม้งานแสดงจะจบลงแต่หน้า เฟซบุ๊ก ของพี่น้องไทย และพี่น้องชาวเบลเยียมฟีดเต็มจอพูดถึงโชว์ของพี สะเดิดกันสนั่นเมืองเลยทีเดียว กล่าวได้ว่าครั้งนี้พี สะเดิดคืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ที่นำดนตรีร็อกอีสานผสมศิลปวัฒนธรรม ที่บอกเล่าถึงความเป็นไทย มาแสดงผสมผสานกันได้อย่างลงตัวจนปฏิเสธ ไม่ได้ว่าวงพี สะเดิดมีแฟนคลับมากมายทั่วโลกแล้วจริงๆ งาน I Love Thailand Berden Belgium ได้กลุ่มทำงานที่เรียกตัวเองว่า Swatch Organization วี ซี ดับเบิลยู เป็นการรวมตัวกันของคนไทยกับคนเบลเยียมที่เป็นจิตอาสา และมีหัวใจรักประเทศไทย ได้ร่วมสร้างงานดีๆแบบนี้ให้คนยุโรปได้เห็นของดีของไทย ทั้งสินค้าไทยอาหารไทยดนตรีไทย และวัฒนธรรมไทยน่าชื่นชม I Love Thailand Festival Berden Belgium และพี สะเดิดคงอยู่ในใจพี่น้องเบลเยียมและชาวยุโรปไปอีกยาวนาน